สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ ก็วันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ พอดี ซื้อของมาชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทางร้านเขา ติดสติกเกอร์มานะครับ บอกว่าให้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะแกะกล่องสินค้านะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของ สินค้าเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น แพ็คมาดีกล่องไม่เสียหายอะไร ผมก็จะไม่ค่อยซีเรียสนะครับเผอิญว่า ทางร้านเขาติดคำแนะนำมาครับว่าถ้า ได้รับพัสดุแล้วให้แกะกล่องแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ เพื่อว่าสินค้าด้านในจะ ชำรุดเสียหายเพื่อเป็นหลักฐานเราจะได้เคลมได้นะครับ กันนะครับ ดูภาพรวมแล้วก็ กล่องก็เรียบร้อยดีครับ ไม่มีแตก กล่องไม่ได้รับการชำรุดเสียหายอะไรนะครับ เดี๋ยวมาแกะข้างในดูเลยครับว่า สินค้าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะ โอเค ปึ๊บ ฟึบ โอเค นะครับ โอเค ปึ๊บโอ้ อันนี้เป็น อุปกรณ์ BB gun นะครับ ที่ผมซื้อเล่นนะ ตัว loader นะครับ ที่ได้มามีตัว loader โอเคครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ทางร้านแถมเป้ามาด้วยนะครับ เป้ากระดาษ 1 2 3 4 5 แผ่นนะครับ มี loader มีเป้ากระดาษนะครับ นี่เป็นสเปรย์ซิลิโคนฉีดหล่อลื่นนะครับ อันนี้เป็นลูกกระสุน นะครับ ลูกกระสุน 5.95 บวกลบ 0.01 มิล ประมาณลูกกระสุน 6 มิลนั่นแหละครับ นะครับ แล้วก็เป็น แก๊สนะครับ แก๊ส โอเคนะครับ แล้วก็ตัว ปืนนะครับ จากคึบ นะครับ อุปกรณ์ ที่ได้ก็ถือว่าครบนะครับ ครบ แล้วก็ทางร้านแถมเป้ามาด้วยนะครับ นะชุดนี้ก็ถือว่าเป็น ไม่แพงมากนะครับ ก็ราคาจับต้องได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวปืนกันดีกว่านะครับ ที่ตัวปืนเนาะ ว่า หน้าตาของตัวปืนเนี่ยเป็นไงนะครับ มีกล่องมาให้อย่างดีเลยนะครับ กล่องสวยเลย นะครับ ปึ๊บ ดูจากภาพรวมแล้วสินค้าไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่า มีกล่องให้ด้วย โอเคนะครับ ไอตัวนี้เป็นอะไรผมยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวต้องศึกษาอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นตัวปืนนะครับ โอเค มีจุกปิดมาให้ด้วยนะครับอ๋อดึงออกเลยนะครับ ดึงออกเลย โอเค เช็ค นี่เป็น ที่โหลดลูกกระสุนนะครับ แก๊สตอนข้างในตอนนี้ยังไม่มี อันนี้นะฮะแก๊สนะครับ โอเคปืนไม่มีลูกกระสุนนะครับปลอดภัย นะครับ โอเค แขวนสไลด์นะครับ โอเคครับ ด้วยน้ำหนักของปืนก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ถ้าใส่แมกกาซีนเข้าไปแล้วก็ ถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็น Glock 17 นะครับ Glock 17 Gen 3 ออสเตรเลียครับผม โอเคตัวสินค้าก็ปกติครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ โอเคอันนี้น่าจะเป็นแส้ทำความสะอาดนะ น่าจะใช่นะครับมีแส้ทำความสะอาดมี จุกปิดนะครับก็ โอเคครับสินค้าไม่มีปัญหาครับผมเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบยิงกันนะครับคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับ